กบสบายด,ดีพ่อแม่พี่น้องมืนอนี้ก็มาพ่อๆกับซองซองเสีย่ยวพาเราชิ้นเก่าเนาะมือนมีซองเสีย่ยวพามาอันกินผลไม้ผลไม้สูงสูงตัวน,นี้สแโนด์เก๋กำลังขึ้นแหม่พี่น้องเลยหมักลำไยพี่น้องมาหมักลำไยพูนอ,พอยู่มุมสูงปูเแซนดเป็นผู้ขึ้นพอหมักลำไยแล้วก็อัน ซีเบิร์ตเลยซีเบิร์ตเอาเองเอาเองกินเองนักเลงพ่อสาวนดป่ะมันง่ายกับซีเบิร์ดเลยแหละแล้วก็เอาไปขายไลยงวดไลยสุดแล้วตอนนี้เราก็กำลังอันจัดแจงอยู่เพราะว่าอันมีคนสั่งเราเนาะเขาอยากซื้อบ้านเราไปขายต่อนี่แหละของเขาไลยอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะมันกิดซีเบิร์ตแน่นะเพราะว่าเรากำลังคายไลยสุดไลยงวดแล้ว Súc súc chạy xuống từ sông Được rồi, em nội Súc súc chạy xuống từ sông Nó không phải là một cái gì đó, nhưng mà em nội Nó là một cái đồ nước Nó đầy đầy nước Bên này không? Để tôi xem Để tôi xem Em nội, đưa xuống บเห็นบ้าปากกระสอบตีอยู่ลูกจังได้จังหวะพี่น้องบังสร้อยเน้สจอนเป็นพู้ตีปากกระสอบก็ได้้ยนลงมาคือมาถือปากกระสอบโอ้ยมาๆเก็บเก็บเก็บแบบนี้พี่น้องหลังจากสะดุดขึ้นเลยแกบด้ยบดียังกลงมาพบอบอกล้วยมันจีบบดมันอยู่แต่แถวขอบๆมันเห็นบอกทางกลางทางในมันมันมีมันเอาบะเทิง เพราะว่าอันเราเอาอันไปขายลายแหละพี่กี้อันโยกโยกเลยวะสงามจักฮักก็เดยมาฮาบุหูจักฮาก็บุหูจักฮาก็เลยมาก็ได้แตแม่นะพี่น้องมาไ,ไหมอืม <laughs> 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 mạng làm nhai sốt sốt mhm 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 เอ้ยคาสั่นเด้ลมพัดลมมึงเงี้ค่าสั่นจกๆๆดวงใจเลยผัวเล่นยังเก็บเอาผัวดด้วยฮะเถิงเถึงยังเห็นน้ำมันขำนะมันแดดโออโบเป็นยังแตกมูนบ้ มาแต่ฮาคุณจิลอกกับมาหากินโตกิงมกลัยาอโมามกลักย่าอตปลาเจียตัวงอักเลยซาตัวเนี่ยชี้อิ่มแล้วค่อยเบิ่งคักเลยพียงระเต่แเต่มมานน่ปากบดิวาเลยเงียบเยเอานยเนี่ยเอาให้เนี่ย นพี่น้องนี้มาเลยพี่น้องเอ้านี่นี่นี่พี่น้องมาเลยมาเลยมาเลยนี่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 นมักล้ง่ายชุดๆจะนจ้าเตะเสียบบมัเจ้าเตะเสียบบข้างบนนเะเฮ้ยลงมาลงมาเฮ้ย เอ้ยโข่อยนี่ดีมชิลุนนะ์น่ะเอาเอาเอาไปเยอะเอาอุ้ยขาของพี่นกโอุ้ยชิลุ์นี่นีนนนน่นี่นี่อะไร มั่ละมีจะจุดๆวานวานพี่น้องหมากนี้น้อยเห็นว่าหมากนี้นู้นนี่กับวานดินขนวนกลัลายแม่นขนวนกับลายพ่อพูดสนใกหรือว่าต,ต,ตาิกโทสั่งโทีอย่างเดียวพนดกินซีตก่ก็จะวัดดิินจ้ะ่านดกินก็พาแต่ตอนนี้ะเมอผ้านะีม่งไปแล้วมันแงน,นลายบลมา,ลา,าตัวย จับหน่อยเ <laughs> ออคือจะจับหน่อยวพา่ันฉันจะสมัครหมักลำไยเลยนะนนี่เธอว่าอะไรของเธอนี่ยกิน <c oughs> ไปกินไปฉันก็จะสมัครนันกินไายกะบดีพี่น้องมันลงท้อง หามาซื้อแต่เป็นเฮือนพี่น้องของสนุกแล้วก็เลยแบบอยากๆชอบไปกตอยอรุณแล้วลมเน้ะเสียลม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 เนี่ยเสียเสิลเลยค่ะสั้นเลยประดนี้มันหย่อนแสงวะโอ้ยทิ่มไปทั่วไหมเหยียบแตกเต่าเต่าเต่ายิมล่นลงไหม

แต่สิ่ใดอยู่บ่อยด้าด้ยโอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอหยกชิ้หยกหยกใหม่นาบลูดบลูบลูด้โอพี่น้องมาเลยพี่น้องรุ่นกันสนั่นวันไวอย่ามันรุดมันรุดแล้วมันสิต๊มันแตกจากเลยถ้ามันลุดวมันตกยและออนี่อย่าบ่จพี่น้องบักลมไฮจ้ามักลมไฮจ้าจันเป็นรา นี่มันเด้อนี่พี่น้องนี่ฮึนี่ไม่แล้วไม่เลยพี่น้องจะเคาะหัวซันนะนี่เธอจะบักเคาะหัวซันไม่ได้นะนี่โอ้ยเหลืองตาแด็กแห้แม่นี่ดกอลีเด้ไม่ใช่เฮ้ยกูเลี้ยวไปพวกนี้มันบักนีนไอ้โมเดี๋ยวได้ซีชูมให้ยชุ่มเจาะเบิร์ดพี่น้องเลยมีซีชูมต้องการน้องดกหรือมันจะ เาข้างๆัังงวะน่ไวเออคือหน่วยใหญ่แท้เอเออเก็ดเด้อเิเด้อมันแตกวุเด้อเออแล่นต่ตีตะลานได้สิบอกให้ฟัวบังเยะจอนะฟัวบางเงงงัว้ไม่เสีักไปแล้วมีเสแล้วฮักไปแล้วโอม่ได้ม่ได้พี่มเสีักมเสีักมันงายมันงญ่มันเอามาได้มันบรมณห้าบหิน้าบหินนังเงามัน

mang lông nhai hả? nhìn Pino mang lông nhai mà cả cọp vậy con, này cá sấu còn mìu, ơ, đây mìu, nỗi nỗi, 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 Mọi nỗi, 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 ตาลิงตลมาชินตนกูเบนงงวะเธอดูถูกฉันขนาดนั้นเลยเหรอดูถูกจริงจริงนะมาบัวดก อะไรผู้ชายก็จะปีนกงในปีนกระป๋กมาอยู่ถ่ายชันชันสะเทือนกะสชันชันลุลุนกะขอกาะถูดเกาะภัยน้ำเดือพนองเด้อก็งกะบประธานสมัม่นำบ้านเมืองกเจาเทมผู้ชายกับถ่ายไปจะเก่งไปได้

นี่เหอืมเฮ้ยบ้าต ah> ัวน้องไงชาพิทันเลยพวกไงอู้หู้ยสุดๆจากต้นเลยจ้าพี่น้องอะไรเลยพี่น้องนี่แบบลำไยเขาเอาใน เดี๋ยวเดี๋ยวแทนหุบกันยิ้มๆ่ายหุบกันโอเคอาสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราขอเก็บบรรยากาศให้พี่น้องแบบน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำเส้นนี้เลยพี่น้องเอ้้ย่เอน้ำลายแจ๊กน้ำลายแจกเอ้าแรงกันจาอยากน้ำาะเกินไปแล้วเกินไปแล้วเธออ่ะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปนาะจังว่ากันใหม่นะ้องพี่น้องสบายดีเวอร์ทุกคนพี่น้องสบายดี